สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ สาวอุบลจะพาทุกคนมาดูไม้เศรษฐกิจนะคะ อายุแค่สองปีนะคะนี่ ปลูกไว้ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะคะ แต่ ความยาวประมาณจะถึงสี่ สี่เมตรนะคะเพื่อนๆ ต้นสักทองนะคะนี่ เห็นไหมคะนี่ ใบเขาใหญ่มากเลยเหมือน ประมาณสามสิบเซนนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ปลูกไว้ประมาณสองปีนะคะ นี่จ้ะ ต้นพันธุ์เขาก็ได้ต้นกล้าพันธุ์เขาเอามาจาก สภาตำบลนะคะเขาแจกมาให้ นี่จ้ะ เป็นต้นไม้ที่โตไวมากเลยนะคะ ต้นไม้เศรษฐกิจด้วยนะคะ มีราคานะคะ คือต้นสักทองนะคะนี่ สี่เมตรได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าปลูกพร้อมกันนะคะ ตามที่ดูในคลิปเพื่อนๆเขา มีต้นตะเคียนต้นไม้แดง ต้นพยุง สักทองนี้อันนี้เขาจะแซงเพื่อนๆเลยนะคะนี่ สักทองนี่เขาจะแซงเพื่อนไปเลยนะคะนี่ เพราะว่าเขาหากินเก่งเขาไม่ ไม่เอาใครนะคนนี้ พันนี้ มีสี่ห้าต้นค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้เหมือนวัวจะ มันจะโดนวัว เขามานั่นนะมาเบียดโดนวัวเบียดวัว เขาก็เลยไม่โต ส่วนต้นนี้นะคะสี่เมตรเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะสี่เมตรทุกต้นเลยค่ะ นี่จ้ะ นี่ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองเขาจะเป็นคู่ เขาจะแตกขึ้นเป็นคู่ นี่จ้ะต้นที่สอง ที่ปลูกก็จะเป็นขอบสระนะคะบนบนบนขอบบ่อนะคะ นี่จ้ะ ปลูกอยู่บนคันคูขอบบ่อขอบสระนะคะเพื่อนๆนี่ ไม่ได้ดูแลอะไรเลยเขาก็โตเองนะคะ ต้นสักทองนี่น่าปลูกนะคะเพื่อนๆก็ จึงมานำเสนอให้เพื่อนๆดู เผื่อใครจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอยากชอบปลูก สาวอุบลเองก็จะ มีแพลนจะปลูกป่าอยู่นะคะ เพื่อนๆ ก็เลยมาดู มัน ก็ปลูกเอาไว้ละสิบต้น ที่นาก็จะเริ่มปลูกเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ใบของเขา ใบนี้ประมาณสี่สิบ สามสิบห้าเซนเนาะนี่ เส้นผ่าศูนย์กลาง ความยาวก็จะประมาณสี่เมตรนะคะเพื่อนๆ แค่สองปีนะคะ นี่ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้พรวนดินเลยนะคะ นี่ไม่ได้ดูแลเลย ปล่อยธรรมชาติ นี่จ้ะ สองปีก็ขนาดนี้นะคะ ไม่ได้ใส่อะไร ไม่ได้ทำอะไร ถ้าเราดูแลเอาใจใส่ดีๆกว่านี้ มีระบบน้ำดีๆ หน้าแล้งก็คงจะ โตกว่านี้นะคะเพื่อนๆ สี่เมตรเหมือนกันนะคะ คันภูก็จะเป็นหญ้าคาก็จะปล่อยไว้แบบนี้เขาจะทำประโยชน์ได้อีกเนาะ เกี่ยว เวลาเขาแห้งก็เกี่ยวเอาไปทำ มุงเป็นหลังคาเล้าไก่หรือว่าทำกระท่อมน้อย นั่งเล่นก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะก็เลยมานำเสนอให้เพื่อนๆดู ปลูกไว้แค่นี้อีกสิบปีข้างหน้าก็จะมีประโยชน์กับเรานะคะ เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ไม้แปรรูปอะไรต่างๆ หรือว่าทำเป็นเสา เสาบ้านก็ได้ นะคะเพื่อนๆ น่าปลูกนะคะ ปลูกไว้ไม่เสียหลายนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณนะคะที่มาติดตามรับชมนะคะ สาวอุบลก็จะ หาคลิปดีๆมาลงให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ สาวอุบลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอุบลได้มี แรงต่อสู้นะคะ หาคลิปดีๆออกมา ให้เพื่อนๆชมทำคลิปดีๆมีประโยชน์ อะไรที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมสาวอุบลก็จะ สรรหานะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคน สวัสดีจ้า แค่สองปีนะคะนี่ ไม่ได้บำรุงอะไรเลย ปล่อยไว้ธรรมชาติ